พลังลี้ลับ จริงหรือหลอก หมอเอกพาคุณเจาะลึกเรื่องเหนือธรรมชาติ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เจาะลึกเรื่องเหนือธรรมชาติ กับผมหมอเอกนะครับ ในชีวิตของเราทุกคนคงเคยได้ยินเรื่องราวแปลกๆ พลังลี้ลับ สิ่งเร้นลับที่อยู่รอบตัวเรา ทั้งจากนิทาน ตำนาน หรือแม้กระทั่งจากประสบการณ์ตรงของคนรอบข้าง วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันว่า พลังลี้ลับจริงหรือหลอก เราจะไปเจาะลึกถึงแก่นแท้ของเรื่องเหนือธรรมชาติเหล่านี้ ด้วยมุมมองที่ผสมผสานทั้งศาสตร์และศิลป์ ให้ข้อมูลที่ลึกซึ้ง เข้าใจง่าย และเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านครับ ก่อนอื่นเลย เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า เมื่อเราพูดถึงพลังลี้ลับ หรือเรื่องเหนือธรรมชาติ เรากำลังหมายถึงอะไรกันแน่ โดยทั่วไปแล้ว มันหมายถึงปรากฏการณ์ เหตุการณ์ หรือความสามารถที่ อยู่นอกเหนือความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์กระแสหลักในปัจจุบันครับ อาจเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถวัดผล พิสูจน์ หรืออธิบายได้ด้วยหลักการทางฟิสิกส์ เคมี หรือชีววิทยาที่เราคุ้นเคย เราอาจนึกถึง พลังจิต เช่น การหยั่งรู้ การเคลื่อนย้ายสิ่งของด้วยจิต การมองเห็นอนาคต พลังการวิญญาณ เช่น การเห็นผี การสื่อสารกับวิญญาณ การสิงสู่ พลังงานลี้ลับ เช่น พลังงานจักรวาล พลังงานชีวิต การอธิษฐานส่งผล เรื่องราวปาฏิหาริย์ เหตุการณ์ที่ดูเหลือเชื่อ จนยากจะอธิบายด้วยเหตุผลปกติ สิ่งสำคัญคือ มุมมองต่อสิ่งเหล่านี้ บางคนมองเป็นเรื่องจริง บางคนมองเป็นความเชื่อ บางคนมองเป็นเพียงภาพลวงตา หรือการตีความที่ผิดพลาด แล้ววิทยาศาสตร์ล่ะ มองเรื่องเหล่านี้อย่างไร แน่นอนครับ วิทยาศาสตร์มีหลักการที่แข็งแกร่ง คือ การสังเกต การทดลอง การวัดผล และการพิสูจน์ซ้ำได้ ในอดีต หลายสิ่งที่เคยถูกมองเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ ปัจจุบันกลายเป็นวิทยาศาสตร์ที่เข้าใจได้ เช่น ไฟฟ้า สมัยก่อนอาจถูกมองเป็นพลังของพระเจ้า หรืออำนาจลึกลับ แต่ปัจจุบันเราเข้าใจกลไกของมัน โรคระบาด สมัยก่อนอาจมองว่าเป็นการลงโทษจากสวรรค์ แต่ปัจจุบันเรารู้ว่าเป็นผลจากเชื้อโรค การรับรู้บางอย่าง ที่เราอาจไม่เคยคิดว่ามีอยู่จริง แต่ต่อมามีการค้นพบ เช่น คลื่นวิทยุ หรือสนามแม่เหล็กที่มองไม่เห็น สำหรับเรื่องพลังลี้ลับที่กล่าวมาข้างต้น วิทยาศาสตร์ได้พยายามศึกษามานานแล้วครับ พลังจิต มีการทดลองมากมาย แต่ผลที่ได้ส่วนใหญ่มักไม่สามารถพิสูจน์ได้อย่างแน่ชัด หรือมีอคติในการทดลอง การทดลองที่เข้มงวด มักไม่พบหลักฐานที่น่าเชื่อถือ การสื่อสารกับวิญญาณ หลายครั้งถูกอธิบายได้ด้วยจิตวิทยา เช่น การระบุตัวตน การตีความความฝัน หรือแม้กระทั่งการหลอกลวง พลังงาน วิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เน้นศึกษา พลังงานที่วัดผลได้ เช่น พลังงานไฟฟ้า ความร้อน แสง หากเป็นพลังงานที่อยู่นอกเหนือการวัดผล ก็ยากจะยอมรับในเชิงวิทยาศาสตร์ อย่างไรก็ตาม วิทยาศาสตร์ก็เปิดกว้างต่อการค้นคว้าอยู่เสมอครับ ยังมีปรากฏการณ์บางอย่างที่ยังเป็นปริศนา และอาจนำไปสู่การค้นพบใหม่ๆในอนาคต แล้วจิตวิทยาล่ะ มองเรื่องเหล่านี้อย่างไร แน่นอนครับ จิตวิทยามีความเชื่อในพลังของจิตใจมนุษย์ เช่น การอธิษฐาน การสมาธิ การมีสมาธิ การตั้งใจ
ในเมื่อวิทยาศาสตร์ยังอธิบายไม่ได้ทั้งหมด บางครั้งคำตอบอาจอยู่ที่ พลังอันน่าทึ่งของจิตใจมนุษย์ และความเชื่อของเราเองครับ จิตวิทยาสามารถอธิบายปรากฏการณ์หลายอย่างได้ เช่น การรับรู้ผิดพลาด การมองเห็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง โดยเฉพาะในสภาวะที่ร่างกายอ่อนเพลีย หรือมีอารมณ์รุนแรง การสร้างความหมาย เมื่อเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่เหนือความคาดหวัง คนเรามักพยายามหาคำอธิบาย และบางครั้งก็ตีความไปถึงเรื่องเหนือธรรมชาติ พลังแห่งการคาดหวัง หากเราคาดหวังว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้น โอกาสที่เราจะตีความเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ให้เข้ากับความคาดหวังของเราก็สูงขึ้น ภาวะจิตที่ถูกสะกด หรือสภาวะที่จิตใจอ่อนไหวทำให้บุคคลเปิดรับคำแนะนำหรือประสบการณ์ที่อาจไม่เกิดขึ้นในสภาวะปกติ ความเชื่อก็มีพลังมหาศาลครับ placebo effect การที่ผู้ป่วยมีอาการดีขึ้น หลังจากได้รับยาหลอก เพียงเพราะเชื่อว่ายาชนิดนั้นจะช่วยรักษาได้ การเสริมสร้างกำลังใจ ความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือในพลังบางอย่าง สามารถช่วยให้ผู้คนมีกำลังใจในการเผชิญหน้ากับปัญหา และอาจส่งผลให้เขามีแรงฮึดต่อสู้ จนผ่านพ้นวิกฤตไปได้ ดังนั้น บางครั้งสิ่งที่เรารับรู้ว่าเป็นพลังลี้ลับ อาจเป็นเพียงการทำงานของจิตใจเราเอง ที่พยายามทำความเข้าใจโลกในแบบของมันครับ ในยุคข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วแบบนี้ เราได้รับข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติมากมาย ทั้งจริงทั้งปลอม การแยกแยะให้ได้จึงเป็นสิ่งสำคัญมากครับ ลองตั้งคำถามเหล่านี้กับตัวเองเมื่อเจอเรื่องเหนือธรรมชาติ แหล่งที่มาน่าเชื่อถือแค่ไหน เป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่ยืนยันได้หรือไม่ หรือเป็นเพียงข่าวลือ มีหลักฐานที่พิสูจน์ได้หรือไม่ มีการบันทึกเสียง ภาพถ่าย หรือวิดีโอที่ชัดเจน และสามารถตรวจสอบได้หรือไม่ มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ หรือทางจิตวิทยาที่เป็นไปได้หรือไม่ ก่อนจะสรุปเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ ลองหาคำอธิบายที่เป็นไปได้อื่น ๆ ดูก่อน
ผู้เล่าเรื่องมีจุดประสงค์อื่นแอบแฝงหรือไม่ เช่น เพื่อขายสินค้า เพื่อเรียกความสนใจ หรือเพื่อหลอกลวง ระมัดระวังการตัดสินใจโดยใช้อารมณ์ หรือความตื่นเต้นมากเกินไปครับ พยายามใช้เหตุผลและการคิดวิเคราะห์ควบคู่ไปด้วย ในขณะเดียวกันก็อย่าปิดกั้นตัวเองจนเกินไปครับ หากมีหลักฐานที่น่าเชื่อถือ และผ่านการตรวจสอบแล้ว ก็อาจเป็นไปได้ว่ามีบางสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจ สรุปแล้ว พลังลี้ลับเป็นสิ่งที่น่าสนใจและชวนให้ค้นหาครับ บางครั้งอาจเป็นเพียงการทำงานของจิตใจเราเอง บางครั้งอาจเป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์ยังค้นไม่พบ แต่ที่แน่ ๆ คือ เรื่องเหล่านี้ได้จุดประกายจินตนาการ และทำให้ชีวิตเรามีสีสัน ผมหวังว่าข้อมูลในวันนี้จะช่วยให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีมุมมองที่กว้างขึ้น และสามารถแยกแยะข้อมูลต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ แชร์ และ Subscribe ช่องของเราไว้ เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับ และวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ